ตอนนั้นความคิดวูบหนึ่งก็เข้ามาว่าเฮ้ยหรือว่าเรา เราไม่เรียนแล้วดีกว่าวะเพราะเราก็คิดว่าเราก็คงไม่รุ่ง แล้วก็จะเรียนต่อยังไงใครจะส่งเสียเราแล้วเราจะหาเงินพอที่ถึงขั้นจะส่งเสียตัวเองไหม ตอนนั้นในในช่วงเทอมสุดท้ายที่จะสอบ final ปีสองเนี่ย มันก็จะมีรายได้จากอันเนี้ยฮะ แข่งขันกิจกรรมภาษาไทย ดูดวงสลับกันแบบเนี้ยแต่ก็ยังอาศัยนอนแล้วก็กินนอนอยู่ในบ้านของอาจารย์ จนต้องตัดสินใจและว่าโอเคเดี๋ยวสอบ final ปีสองแล้ววังอาจจะ drop ไว้ก่อน อาจจะไปหางานทำเพื่อที่จะหาเงินมาส่งตัวเองเรียนเนาะ เออ ก็นั่นก็คือความคิดแล้วสุดท้ายสอบ final ปีสองวังก็ไปบอกอาจารย์ว่าอาจารย์วังจะขอ drop วังจะไปหางานทำ เพราะว่าวังก็ไม่มีใครจะส่งเสียค่าเล่าเรียนอะไรเงี้ยคือทุกวันนี้มีที่ซุกหัวนอนมีที่กินจริงแล้วก็มีเงินค่าอาหารทุกวันอาหารกลางวันเนี่ยจากท่านอาจารย์นงรัก นะฮะ เสร็จแล้ว ในในช่วงของอาชีวะทนก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีหลายอย่างนะ เพื่อนๆในห้องนะครับถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ที่เข้ากับเพื่อนได้ทุกเรื่องอย่างเรื่องเรื่องสูบบุหรี่กินเหล้าอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยกล้าเข้าไปยุ่งอะไรมากแต่ก็จะคุยกันได้หมดในห้องอ่ะ แล้วก็เอ่อแม้กระทั่ง อย่างเรื่องของ ความเข้าใจเรื่องศิลป์เรื่องอะไรที่เขาก็วางอนาคตกันอยากจะเข้าเพาะช่างเข้าศิลปากรอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มีความหวัง ไม่ได้มีความฝันตรงนั้นเลยแล้วก็ ถอดใจไปแล้วว่าเราจะเป็นคนที่เข้ามหาลัยได้เราคงไม่มีชีวิตของการเรียนมหาลัยเราคงไม่มีชีวิตของการรับปริญญาแล้ว เราก็เลยบอกอาจารย์เสร็จปุ๊บพอเราบอกอาจารย์อาจารย์เขาบอกอ่ะก็แล้วแต่นู่นนี่นั่น สุดท้ายพอ final เสร็จวังก็เลยขอย้ายออกจากบ้านอาจารย์วิเชียร อ่าตอนแรกไม่ใช่วังไปหางานก่อนวังไปหางานทำ สรุปว่าวังก็ไปสมัครงานแบบดุ่มๆมากเปิดหนังสือแล้วก็ไปเจอสมัครงานสรุปวังไปทำงานที่แรกฮะ คือ หนังสือนิตยสารปลื้มครับ ต้องเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักนิตยสารปลื้มเป็นหนังสือที่เป็นภาพล้อดาราเป็นภาพล้อการ์ตูน วังเชื่อว่าหลายคนพอฟังตรงนี้จะต้องคิดว่าวังไปสมัครวาดรูปการ์ตูนเปล่าฮะเขาประกาศรับรับสมัครตำแหน่งผู้สื่อข่าวแมกกาซีน วังไปสมัครตำแหน่งนี้ ก็ธรรมดาไปสมัครงานเขาต้องขอดูวุฒิ เราไม่มีวุฒิวุฒิของวังมันมีจริงๆก็แค่มสาม เพราะปวชวังก็เรียนแค่ปีที่สอง final ก็ยังไม่ได้ขึ้นปีสามมันยังไม่จบ ถูกไหมวังก็บอกว่าอ้าววังมีเหตุผลวังมี ปัญหาไม่มีเงินเรียนต่อวังก็บอกเขางี้ ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยเจ้าของหนังสือปลื้มก็คือพี่หมุยนะครับ แกก็น่ารักมากแกรับวังทำงาน เป็นงานที่ได้เงินเดือนตอนนั้นครั้งแรกได้เงินเดือน สามพัน บาทตำแหน่งคือผู้สื่อข่าว แล้วหนังสือเนี่ยมันเป็นภาพล้อดาราบทสัมภาษณ์มันก็เลยจะเป็นบทสัมภาษณ์ที่ต้องไปสัมภาษณ์ดาราจริงๆนะครับ เราก็อาศัย skill ภาษาไทย เราก็ต้องฝึกการใช้คำถาม คำตอบ การเรียบเรียงคำ คือเอา เอา skill ตรงเนี้ยของมัธยมกับตอนที่อยู่อาชีวะเนี่ยมาใช้ นะครับ แล้วมันก็อาจจะต้องมีการแบบโกงอายุนิดนึงเพื่อ เขาจะได้ไม่ได้รู้สึกว่าเราเด็กเกินไปที่จะไปทำงานนี้ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้น แล้วออฟฟิศของปลื้มเนี่ยมันอยู่ในรั้วบ้านเดียวกับหนังสือ The Boy นะคะ เขาเป็นพี่น้องกัน อยู่บ้านหลังเดียวกัน ซอยลาดพร้าวสิบห้า นะครับ เขาเป็นพี่น้องกัน ก็จะมีพี่หมุยกับพี่ร็อกเขาเป็นพี่น้องกัน พี่ พี่ร็อกเนี่ยก็คือเจ้าของ The Boy นะ แมกกาซีน The Boy พี่หมุยนี่ก็ทำปลื้มนะครับ วังก็อยู่ในสังกัดของปลื้ม แล้วสักพักหนึ่งปลื้มเขาก็ทำแมกกาซีนออกมาใหม่ ชื่อหนังสือ Top Teen ตอนนั้นมันก็ทำให้เรามีโอกาสได้ได้เจอได้รู้จัก เริ่มรู้จักดารา รู้จัก เอ่อ นักร้องบ้างแล้ว ที่จะรู้จักบ่อยสุดตอนนั้นก็จะเป็น อาร์ เอส แต่เพราะมันอยู่ซอยเดียวกันนะ สัมภาษณ์ง่ายสุด อยู่ระหว่างกลางซอยกับ กับปากซอย คือมันแยกซ้ายกับแยกขวา อย่างเงี้ย แค่นั้นเอง แล้วก็พอเวลาที่เป็นวันหยุดนะคะ เขาก็จะมีวันหยุดเหมือนกัน บางก็จะไปนั่งดูดวง ที่ เอ่อ เสาชิงช้า มันก็จะมีเงินสองทาง เงินที่เราดูดวงเราก็เอาไว้กินรายวัน เพราะเงินเดือน สามพัน ตอนนั้นเราก็ เก็บเอาไว้ก่อน แต่คราวนี้ปัญหาที่ตามมาครับ แล้วจะไปซุกหัวนอนที่ไหน ปัญหาเดิมมันมาอีกแล้ว เพราะว่าพอได้งานปุ๊บ มันก็ขอย้ายออกมาจากบ้านอาจารย์ เพราะมันไกล มันไกลมาก คราวนี้ฮะ ความเป็นคนเร่ร่อนมันก็กลับมาสู่ในวงวานมันอีกแล้ว ก็เริ่มต้นจากที่ต้นทุนต่ำที่สุดคืออาศัยเวียนนอนตามบ้านเพื่อนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นบ้านเพื่อนหลายๆบ้าน คุณพ่อคุณแม่เพื่อนวังหลายๆท่าน ถือว่ามีบุญคุณกับวังหมด นะครับ ที่เคยให้ที่ซุกหัวนอน ให้ข้าวให้น้ำวัง ให้วังได้อาศัยนอนหลับนอนเนาะ มีเยอะเลย ทั้งเพื่อนสมัยอนุบาลประถมนะครับ อย่าง A นะครับ เพื่อนวังอ้วนๆ ที่บางคนอาจจะเคยเห็นนะครับ บางคนอาจจะเคยรู้จักอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กศรีสุดา อันนี้เพื่อนมัธยมบล นะครับ นุชเพื่อนบล อันนี้ก็เคยช่วยเหลือวังไว้ นะครับ ช่วงหนึ่ง เอ่อ ที่จะเวียนว่ายวนวนเวียนเวียนบ่อยที่สุดก็จะเป็นบ้าน A นะครับ บ้าน A A นี่เป็นเพื่อนที่ถือว่าสนิท สุดละ แล้วก็ support วังมา เยอะมากในวันที่วังลำบาก แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนไหนอะที่เคยช่วยวังแม้กระทั่งที่ให้เงินวังกินข้าว ยี่สิบบาท ห้าสิบบาท วังถือว่าเป็นบุญคุณกับวังหมด เพราะณวันนั้นเวลานั้นตรงนั้นที่คุณช่วยวังมันทำให้วังอยู่ต่อไปได้อีกวันหนึ่ง แล้ววังจะไม่เคยลืมบุคคลเหล่านี้เลย ไม่เคยลืมเลย อีกท่านหนึ่งที่ก็เคยให้เงินซื้อข้าวกินอะไรก็คืออาท้วมทรนง ด้วยความที่อาท้วมเองก็เป็นเพื่อนของคุณพ่อนะครับ สนิทกันเคยไปไปกินไปเที่ยวไปเล่นไปนอนที่บ้าน เราก็จะรู้ว่าอาทวมเนี่ยท่านจะนั่งอยู่ที่ New World ประจำสมัยก่อนเนาะ ทีเราไปท่านก็จะ บอกเอ้ากินข้าวกินปลาเราก็ได้อาศัยกินข้าวฟรี แล้วก็นั่งดูดวงอยู่ที่ New World บ้างอ่าเราย้ายออฟฟิศแล้วนะมีจากที่เสาชิงช้าแล้วก็ไปนั่งดูดวงที่ New World จนมีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่ท่านจะเสียได้ไม่สักกี่ปีนะฮะ วันนั้นแกก็อยู่ๆแกก็ยังบอกให้เราช่วยท่านเลยเอาเอาแหวนไปตึงท่านบอกว่าเนี่ยท่านจะให้เอ่อลูกบุญธรรมอะไรเงี้ยเงินไม่พอตอนนั้นท่านก็ไม่ค่อยมีงานแสดงเท่าไหร่ วังนี่แหละเป็นคนไปจัดการให้หรอกเอออาวานหน่อยนะลูกอะไรเงี้ย ก็หนึ่งในนั้นหนึ่งร้อยบาทจากนั้นมันก็ได้มาเป็นค่าข้าวค่าน้ำด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ยังระลึกถึงบุญคุณอาทวมด้วยเช่นกันนะครับถึงแม้ว่าท่านจะเสียไปแล้วเนาะ แล้วก็นี่แหละ คราวนี้วังก็เริ่มที่จะดูดวง เป็นรายได้เสริมชัดเจนขึ้นวังก็ตะเวนไปในที่ที่คุณพ่ออ่ะเอ่อเคยไปแล้วเราจำได้ว่าท่านมีลูกศิษย์อยู่แล้วลูกศิษย์เหล่านั้นเป็นลูกศิษย์ที่คุ้นเคยสนิทกับเรา ตลาดต้นไม้เทเวศเอยอะไรเอยเนี่ยวังไปปุ๊บวังก็นั่งไปได้เลยถ้าเป็นวันหยุดจากหนังสือปลื้มเนี่ย วังก็นั่งทั้งวันเนี่ยวังก็ได้ละสองสามร้อย นะก็เก็บไว้แล้วแหละวังก็ทำหนังสือปลื้มอยู่สักระยะดึงประมาณแค่วังอยู่หนังสือปลื้มได้แค่ประมาณสองเดือนเองครับ เกิดจุดพลิกผันอีกแล้วนะแต่ไม่ได้แย่มากจุดพลิกผันตอนนั้นคือ วังได้ถูกชวนให้เข้าไปทำงานที่บริษัท Media of Media นะครับตอนนั้น Media of Media เนี่ยกำลังจะเปิดทำแมกกาซีนนะเป็นของตัวเองชื่อว่าหนังสือ Media ที วี Guide นะฮะเขาก็อยากจะให้มันมีบทเรื่องของสัมภาษณ์ด้วยอะไรด้วยแต่จริงๆแล้วมันสมัยก่อนถ้าถ้าหลายๆท่านเกิดทันสมัยก่อนเนี่ยของช่องสามก็จะมีหนังสือรายการโทรทัศน์อ่ะเป็นเล่มเล็กๆยาวๆ เอาไว้ดูว่าวันไหนฉายเรื่องอะไรกี่โมงกี่โมงอะไรอย่างนี้ นะครับ Media ที วี Guide เนี่ย รายการดังๆของเขาสมัยนั้นก็จะเป็นรายการบ้านเลขที่ห้าดังมาก คนตื่นเช้าๆดูรายการเช้าต้องรู้จักนะครับมันก็ไปทำในส่วนของ Media ที วี Guide คือเป็นแมกกาซีนที่เกี่ยวกับนี้แหละแนะนำหนังแนะนำรายการ อ่ะ แล้วก็จะมีบทสัมภาษณ์เล็กๆคราวนี้เนี่ยวงของการไปสัมภาษณ์เรามันก็จะกว้างขึ้นก็จะเริ่มได้สัมภาษณ์ดาราเยอะขึ้นอะไรขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็งานนักข่าวเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นงานที่แบบฟิกเวลาอย่างสมมติเรารู้ว่าวันนี้เราเข้าออฟฟิศเราไป ทำต้นฉบับซึ่งตอนนั้นใช้คอมก็ไม่เป็นเพราะเราไม่เคยเรียนใช้ร่างมือเอา แล้วก็มีพี่ที่นั่นนะครับพี่อ้อนะครับพี่อ้อนี้ก็บางทียังเห็นทักกันใน Facebook อยู่เลย พี่อ้อก็จะสอนอ่ะคอมมันใช้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือไม่เป็นมันไม่เป็นแล้วภาษาอังกฤษมันก็ไม่ได้ นะเราไม่ไม่เคยได้เรียนไม่เคยได้เรียนนะครับก็เริ่มฝึกพิมพ์ต้นฉบับ อะไรอย่างนี้นะแล้วก็เริ่มมีกล้อง ตัวหนึ่งก็ไปทำงาน วันหยุดหรือว่าบางทีวันนี้เรามาเก็บข่าวไปออกกองละเสร็จงานแล้วก็เหลือเวลาก็ไปนั่งดูดวงต่อ แล้วก็จะบอกโทรหาเพื่อนก่อนเอ้ยวันนี้เดี๋ยวขอไปนอนก็มันก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยฮะเวียนนอนตามบ้านเพื่อน นะครับเวียนนอนตามบ้านเพื่อนไปเรื่อย เพื่อให้ตัวเองทำงานไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มันก็ยังเจออีกจุดพีคอีก สรุปแล้ววังทำงานอยู่ที่ Media of Media อยู่ได้ประมาณ แปด เดือนนะฮะ ช่วงนั้นก็ประมาณราวๆสักปี สามหก ถ้าจำไม่ผิดนะ ทำอยู่ได้ แปด เดือน มันก็มีเหตุ สมัยก่อนทำงาน สาม เดือนผ่านโปรถูกไหมฮะ ตอนที่วังทำงาน Media เนี่ย นอกจากทำงานอยู่ภายใต้เป็นนักข่าวของ Media ที วี Guide แล้ว ทำสัมภาษณ์นู่นนี่นั่น เอาสกู๊ปมาลง ก็เริ่มเปิดแผนกใหม่ เป็น Media Modeling ก็เริ่มมีการถ่ายภาพสำหรับเด็กที่มาแคสหน้ากล้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำหลายอย่างเลยวิ่งไปวิ่งมานะ จนทำงานมาครบ แปด เดือน มันมีเหตุดราม่ากับผู้บริหารในนั้นท่านหนึ่ง ข้อสรุปคือเอาเป็นว่าจะไม่เอ่ยถึงบุคคลเหล่านั้นแล้วกันเนาะ เพราะมันเป็นเรื่อง story เรา ข้ามไปคนเหล่านั้นมันผ่านไปแล้ว วังโดนไล่ออก และเหตุผลคือไม่ผ่านโปร และเงินเดือนเดือนสุดท้ายคือไม่มีแล้ว เงินชดเชยไม่มี เพราะเหตุผลคือไม่ผ่านโปร ตอนนั้นเป็นช่วงที่วังเพิ่งไปเปิดหอ ตรงปากซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่ง อยู่ริมถนนเลยเป็นหอเล็กๆ เดือนละห้าร้อยบาท เพิ่งอยู่หอนี้ได้สองเดือน หลังจากที่เวียนบ้านเพื่อนก็เริ่มมาเปิดหอ ถามว่าทำไมเพิ่งอยู่ได้สองเดือน เพราะว่ากำลังจะเข้าเดือนที่สอง ตกงาน นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่สุดท้ายว่างผ่านจุดนี้มาได้ เพราะเรื่องของไสยศาสตร์ฮะ เพราะเรื่องของความเชื่อความศรัทธา และว่างผ่านไอ้จุดพีคตรงเนี้ยมาได้เนี่ย เพราะพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ